วันนี้ nicky มีวิธีที่จะช่วยกระตุ้นจิตสำนึก และสร้างความรักตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ 4 ข้อมาแนะนำค่ะ ข้อที่ 1 ใช้วิธีการเขียนจดหมายถึงตัวเอง ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วจากงานวิจัยของดร.คริสติน เนฟ นักจิตวิทยาชื่อดัง University of Texas ว่าช่วยลดความเครียด และเพิ่มความรักต่อตัวเองได้ค่ะ วิธีปฏิบัติก็คือ ก่อนอื่นให้หาสถานที่ที่เงียบสงบและผ่อนคลาย จากนั้นให้เขียนจดหมายถึงตัวเองเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความท้าทาย หรือว่าความรู้สึกที่มีในตอนนั้น ให้ใช้ถ้อยคำที่อบอุ่นและเป็นมิตร เหมือนกับคุณกำลังพูดอยู่กับเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ สุดท้ายให้เน้นการให้ความเข้าใจและความเมตตาต่อตัวเองค่ะ วิธีที่ 2 คือการใช้ positive affirmation หรือการยืนยันเชิงบวก งานวิจัยของดร.บาบาร่าจาก University of North California พบว่าวิธีนี้สามารถช่วยลดระดับความเครียด และเพิ่มระดับความสุขได้ค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาให้หาสถานที่ที่เงียบสงบ เขียนคำยืนยันเชิงบวกเกี่ยวกับตัวเอง เช่น ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็น หรือฉันสมควรได้รับความสุขและความรัก หลังจากนั้นให้อ่านคำยืนยันเหล่านี้แบบออกเสียงซ้ำๆ และพยายามทำความเชื่อในคำพูดที่คุณเขียนไว้ วิธีที่ 3 การทำสมาธิแบบเมตตาภาวนา งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าช่วยเพิ่มความรักต่อตัวเองและผู้อื่นได้ค่ะ วิธีปฏิบัติก็คือ หาสถานที่ที่เงียบสงบ และนั่งในท่าที่สบาย จากนั้นให้หลับตาและหายใจลึกๆ ช้าๆ แล้วเริ่มคำพูดภาวนาในใจ เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย แบบนี้ซ้ำๆ จนรู้สึกผ่อนคลาย และรู้สึกเปิดใจ วิธีที่ 4 การสร้างภาพจินตนาการในจิตใจหรือ visualization เป็นเทคนิคที่ดร.โจ ดิสเพนซา นักเขียนและนักวิจัยด้านการพัฒนาตัวเอง กล่าวว่าวิธีนี้สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมได้ วิธีปฏิบัติคือ เริ่มต้นด้วยการหาสถานที่ที่เงียบสงบและไม่มีสิ่งรบกวน จะนั่งหรือเอนตัวในท่าที่สบายก็ได้ค่ะ จากนั้นให้หลับตาและหายใจลึกๆ ทั้งเข้าและออกอย่างผ่อนคลาย และให้เริ่มสร้างภาพจินตนาการของตัวเองในสถานการณ์ที่คุณต้องการให้เป็นจริง ให้เห็นว่าตัวเองมีความสุข สุขภาพดี และประสบความสำเร็จในเรื่องที่ตัวเองต้องการ ให้พยายามสร้างความรู้สึกให้เหมือนกับว่าภาพนั้นเป็นจริงในขณะนี้ ให้รู้สึกถึงความรัก รู้สึกถึงความสุขและความสมหวัง ทำขั้นตอนแบบนี้ทุกวัน อย่างน้อยวันละ 10 ถึง 15 นาที ลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วสังเกตดูว่าชีวิตและความคิดของคุณเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง nicky เชื่อว่าวิธีนี้จะช่วยให้คุณเริ่มต้นรักตัวเอง และพัฒนาตัวเองได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ